สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถูกนางเอกปฏิเสธรัก ถูกเข้าใจผิดทั้งประเทศ จนคิดออกวงการ บ้านเกิด ‘แซ็ค ชุมแพ ไม่กล้าเปิดใจ หลังถูกมองไม่คู่ควรกับดอกฟ้า นักร้องหนุ่มเสียงมีเอกลักษณ์สำหรับ ‘แซ็ค ชุมแพ ที่วันนี้ต้องขอย้อนเล่าชีวิตหลังมรสุมข่าวเรื่องผู้หญิง เครียดหนักนอนไม่หลับ จนต้องดื่มทุกวัน เคยคิดที่จะทิ้งวงการบันเทิง ทั้งยังซื้อบ้านใหม่ สวนกระแสสถานการณ์ที่ผ่านมาด้วยเงินสดเกือบ 10 ล้านบาท ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งตอนที่เราเห็นข่าวดราม่าคนอื่น ก็เป็นแบบนั้นเรารู้สึกยังไง แซ็คตอบว่าตอนที่ดูข่าว ผมก็ดูกับแม่ผม แม่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ รักกันมา 9 ปี 20 ปี เขาก็ยังเลิกกันได้ มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ซึ่งคนนอกไม่มีทางรู้ และตัวแซ็คเองนั้นพอเกิดข่าวแบบนี้ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง มันกระทบกับชีวิตของแซ็คยังไงบ้าง แซ็คตอบว่ามันก็กระทบนะครับ ซึ่งผมเป็นเพียงเด็กบ้านนอก และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง และก็ไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา เราต้องแก้ปัญหายังไง แต่พอมันเกิดขึ้น มันก็บูมเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้ และทำอะไรไม่เป็นด้วย ซึ่งผมเป็นคนที่พูดน้อย และคิดน้อยด้วย ทุกอย่างมันก็ถาโถมเข้ามาทุกวัน ผมก็มีความนอยกับตัวเอง และถามว่าถึงขั้นคิดอยากจะกลับไปอยู่บ้านทิ้งวงการถาวรเลยไหม ด้านแซ็คนั้นก็ตอบว่าใช่ครับ ทิ้งทุกอย่างไปเลย เรามาจากศูนย์ทำไมเราจะไปอยู่ที่ที่เราเคยมาไม่ได้ และที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะครอบครัวและกำลังใจ และแม่ก็บอกว่ามันมาถึงจุดนี้แล้ว แม่ก็อยากให้เรามองไปที่ข้างหลังเราว่ามีใครบ้างที่เราก่อสร้างมาด้วยกัน และก็ยังมีพี่ๆนักดนตรีทีมงานทุกคน ถ้าเราทิ้งไปและเขาจะอยู่ยังไง ซึ่งก็มานั่งคิดเรื่อง unfollow IG จริงๆ ตนก็เป็นแฟนคลับของน้อง และมีหลายช่องทางให้ติดตามกัน แต่ก็ยังฝากบอกถึงคนที่ดูแลน้องอยู่เลย บอกว่ารอติดตามผลงานอยู่ เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ หลังจากที่มีข่าวก็ยังไม่ได้คุยกัน อย่างที่บอกเราแทบไม่ได้คุยกันเลย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นพี่น้องกัน เป็นเพื่อนร่วมงานเท่านั้น มีคนมองว่าเขาสร้างกระแส และคิดว่าน้องไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้น เขาเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง ที่คนมองว่าเขาอยู่คนละชั้นกัน อย่าแบ่งชั้นกันเลยครับ คือตนก็รู้สึกไม่ดี ทุกคนก็เท่ากันหมด ไม่มีใครอยู่สูงหรือใครอยู่ต่ำกว่ากัน ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับ ‘แซ็ค ชุมแพ เป็นมิตรภาพที่ดีที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมและชื่นชอบ แต่เรานั้นก็ยังเป็นพี่น้องกันตามปกติ ส่วนตอนนี้ก็ยังโสด ถ้ามีใครเข้ามาก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันไปก่อน และยังไม่รีบ ส่วนความสัมพันธ์กับไฮโซเก้าก็แค่รู้จักกัน ตอนแรกรู้จักกันจากการร่วมงาน ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่กลัวคนจับตาความสัมพันธ์ และให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเรื่อยๆ แบบนี้แหละครับ ขอดูนานๆก่อน ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ